รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุบัญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่จะเปิดมุมมองท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้นท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมายืนอยู่ที่งาน Light It Up Blue ชูพลังใจเติมความสดใสให้เด็กออทิสติก ซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าปัจจุบันในรายงานของสหรัฐอเมริกาพบว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงของการเป็นโรคออทิสติกนั้นมีถึง1 ต่อ 63 คน ซึ่งมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะคะ และในประเทศไทยพบว่าสถิติของผู้ป่วยเป็นโรคออทิสติกนั้นมีถึง 370,000 คนค่ะ และมีเพียง 15% เท่านั้นนะคะ ที่เข้าถึงการรักษาโรคออทิสติก แม้ว่าโรคออทิสติกจะยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้แน่ชัด ไม่มีวิธีการรักษาให้หายได้ แต่สามารถจะพัฒนาศักยภาพของเด็กออทิสติกได้ค่ะ โดยเช่นในการเสวนาในวันนี้นะคะ ที่เราจะไปได้ชมกัน ก็เป็นการพัฒนาเด็กออทิสติก สู่บัณฑิตปริญญาโทค่ะ ซึ่งมีความน่าสนใจการเลี้ยงดูระหว่างครู หมอพ่อแม่ จะมีความร่วมมือประสอดประสานกันอย่างไร ที่จะทำให้เด็กออทิสติกนั้น สามารถเติบโตก้าวไปสู่มหาบัณฑิตได้นะคะ น่าสนใจมากค่ะ เดี๋ยวเราไปชมงานเสวนาข้างในกันเลยค่ะ
ป่า เติบโตได้ด้วยความร่วมมือจากคนไทยทุกคน ที่ได้ให้ความรู้ ให้แนวคิด และแบ่งปันภูมิปัญญาจากท้องถิ่นจนเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่มีพลังในการสร้างผืนป่าให้เติบโต เป็นที่พึ่งพิง ให้ทุกชีวิต บนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านอาจารย์เพ็ญแขนะคะอาจารย์อรทัยแล้วก็คุณแม่น้องแชมป์นะคะแล้วก็สวัสดีค่ะผู้ร่วมเสวนาทุกท่านนะคะดิฉันสุวิตานาคานครนะคะเด็กออทิสติกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมไทยเรามีการรู้จักเรื่องโรคออทิสติกมานานแค่ไหนแล้วก็โรคออทิสติกเนี่ยอาการหรือสาเหตุวิธีการรักษาเป็นยังไงคะ
ก็คือครั้งแรกนะคะที่เจอเด็กออทิสติกเนี่ยตั้งแต่ปี 2510 นะคะตอนนั้นก็คงต้องเอ่ยชื่อหาอาจารย์ของหมอนะคะ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงวาสนาสอนมณีตอนนั้นท่านกลับจากอังกฤษนะคะแล้วก็หมอก็กำลังไปเรียนน่ะทางจิตเวชคือหลังจากจบแพทย์แล้วเนี่ย เราไปรับใช้ชาติก่อนก็เป็นเคสแรกเลยค่ะที่ได้เห็นที่สมเด็จเจ้าพระยาตอนนั้นเนี่ยเป็นลูกของอาจารย์ที่ศิริราชนะคะเป็นคุณหมอเอ็กซเรย์ที่ศิริราชอายุ5 ขวบแล้วก็มาให้อาจารย์วาสนาดูตอนนั้นใครๆดูว่าเด็กปัญญาอ่อนหมดเลยเพราะเด็กทำอะไรก็เหมือนกับพูดก็ยังไม่ได้นะคะแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาวนไปวนมา อาจารย์ก็ให้สังเกตดูว่ามีอะไรบ้างนะคะก็เห็นเขาวิ่งขึ้นลงบันได ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะคะเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นเทปกรอตลับเทปอะกรอไปกรอมาก็คือเป็นเรื่องซ้ำๆซากๆแต่หน้าตาน่ารักใช่น่าเอ็นดูนะคะเราก็เห็นว่าเอ๊ะเด็กคนนี้ไม่ใช่ปัญญาอ่อนแล้วนะเพราะว่าทำไมเล่นเทปสมัยก่อนไม่ได้เล่นง่ายเหมือนสมัยนี้นะคะจะต้องเอาตลับออกแล้วก็มากรอแล้วเขาก็ไม่มองหน้าใครแล้วก็พูดภาษาของตัวเองอยู่อย่างนั้นนะอาจารย์วาสนาก็สอนบอกว่าอันนี้แหละเป็นเรียกสมัยก่อนเขายังเรียกเป็น infantile psychosis เราก็นึกว่าโอ้ถ้าเป็นโรคจิตตั้งแต่เล็กอย่างนี้เนี่ยจะหายเหรอเพราะว่าคำว่า schizophrenia เนี่ยเหมือนกับจิตใจแตกสลายแล้วนะฮะไม่หายตอนนั้นเนี่ยก็ยังรวมไว้ไงในกลุ่มของโรคจิตเวช เหมือนกับว่าเหมือน schizophrenia จิตเภทเนี่ยนะฮะพอตอนหลังเนี่ย ต่อมาประมาณ20 ปีนะก็ถึงจะแยกออกมานะคะมาเป็นว่าเป็นเรื่องของพัฒนาการของเด็กนั้นเราก็ดีใจว่าไม่ใช่แล้วนะก็ไม่ได้เป็นโรคจิตแล้วนะงั้นเราจะต้องรักษาโรคจิตไปตลอดชีวิตแล้วก็ไม่ใช่ปัญญาอ่อนด้วยเพราะว่าเขาจะมีอะไรที่ ค่อนข้างจะดีนะคะตอนนั้นที่จัดไว้ในกลุ่มออทิสติกเนี่ยในกลุ่มโรคจิตเนี่ยเพราะว่าพวกนี้จะแยกตัวไงไม่มีสังคมนะคะไม่เข้าสังคมกับใครอันนั้นก็เป็นเคสแรกเลยนะคะที่เรารู้จัก คำว่าออทิสติกนะคะก็มีอยู่วันหนึ่งเราก็เจอว่า กุมารแพทย์ ส่งเด็กมาให้เราเนี่ยคนหนึ่งเพื่อที่จะให้ยกเว้นการเรียนพอเดินออกไปที่ตรวจโรคนอกเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนสุนัขหอนเห่านะคะเราก็ตกใจว่าเอ๊ะใครเอาสุนัขขึ้นมาเดี๋ยวมากัดเด็กของเรานะคะปรากฏว่าพอออกไปไปเห็นเด็กคนหนึ่งอายุประมาณ7 ขวบเนี่ยหมอบไปเหมือนสุนัขเลย นะคะแล้วก็เห่าหอนเหมือนสุนัข เราเห็นแล้วเราก็น้ำตาแทบไหลนะคะเพราะว่าเด็กคนนั้นก็เลียอาหารเนี่ยเหมือนสุนัขเลยสุนัขจะใช้ลิ้นตวัดเข้านะคะทำให้คิดว่า เอ๊ะเราต้องทำให้เขาเป็นคนขึ้นมาให้ได้นะคะก็รับเขาเอาไว้ในโรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องรับไว้ค้างคืนนะคะแล้วก็ตอนนั้นเด็กยังน้อยก็ดูแลเขาใกล้ชิดอ่ะก็บอกพยาบาลบอกว่าเหมือนกับว่าคล้ายๆเราเหมือนเลี้ยงลูกสุนัขขึ้นมาให้เป็นคนให้ได้ก็ยังต้องป้อนข้าวด้วยมือด้วยอะไรได้ประวัติว่าเด็กคนนี้เนี่ย เลียนแบบ แม่สุนัขซึ่ง พ่อแม่ยากจนไงฮะก็เลยให้เขาเลี้ยงให้แม่สุนัขเนี่ยเลี้ยงแม่สุนัขก็รักเขาเหมือนลูกนะคะ ก็กั้นคอกเอาไว้พอยังจำชื่อเด็กได้เด็กชื่อวันชัย คานไปตรงไหนแม่สุนัขก็จะไปดึงกางเกงคาบกางเกงมาแล้วก็มาโอบกอดตามภาษาสุนัขเขานะฮะ ก็เรารับไว้2 ปี วันชัยเป็นคนขึ้นมาก็ทำให้เรามีกำลังใจว่าทำให้เขาที่มาลักษณะเหมือนสุนัขจนเป็นคนหลังจากนั้นก็จะมีลักษณะเหมือนวัวควายเหมือนอะไรที่ทำให้เราคิดว่าทำไมล่ะเมื่อเขาอยู่กับสิ่งไหนแล้วเขาเรียนแบบได้ทำไมเราไม่ให้คนเนี่ยมาเป็นโมเดลให้เขาตอนนั้นก็ป่าประกาศเลยว่าใครมีลูกมั่งลูกที่พอที่จะวัยอนุบาลเนี่ยให้มาเป็น แม่แบบนะซึ่งตอนนั้นลูกป้าหมอก็2 ขวบนะ <laughs> ก็เอามาเป็นแม่แบบเขาก็ถามว่าแม่เด็กพวกนี้ไม่พูดสักทีล่ะนะก็มานั่งอ่านกอไก่ขอไข่อะไรเนี่ยลูกพยาบาลกับลูกผู้ช่วยอะไรของเราหลายคนก็มาเป็นแม่แบบตั้งแต่นั้นเลยก็นึกว่าต้องมีเนี่ยการศึกษาพิเศษเนี่ยนะคะให้เด็กของเรา
ค่ะก็ฟังแล้วคุณหมอก็ต่อสู้เมื่อ 48 ปีที่แล้วเลยนะคะ ปี 10 ที่เรายังไม่รู้จัก
ตั้งแต่ 10
ออทิสติกมาก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เกือบ 50 ปีที่คุณหมอต่อสู้มาโดยตลอดนะคะ คุณหมอก็เป็นส่วนสำคัญ ผู้ปกครองก็เป็นคนสำคัญ คุณครู อย่างเช่นคุณครูอรทัยนะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีโรงเรียนสำหรับสอนเด็กพิเศษโดยเฉพาะต้องเอาโรงพยาบาลเป็นโรงเรียนก่อนนะคะ ทีนี้ครูอรทัยได้เข้ามาดูแลเด็กออทิสติก แล้วก็เข้ามาให้การศึกษากับเด็กพิเศษอย่างไรบ้างคะและคิดอย่างไรกับเด็กกลุ่มนี้คะ
อันนี้ต้องขอย้อนไปคือท่านผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะคะท่านอาจารย์ยิ่งถนอมเทียมเมธ ท่านจะรับ จากอาจารย์หมอเพ็ญแขนะคะโดยท่านจะเป็นที่ปรึกษาของโรงเรียนสมทวิน แล้วก็ท่านก็ดำเนินการโดยมาตั้งแต่เด็กอนุบาลนะคะมาเสร็จแล้วก็ ท่านอาจารย์ยิ่งถนอมเนี่ยดีใจมาก ที่เด็กเข้ามาแล้วได้พัฒนาการจนมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์หมอบอกว่าเด็กเนี่ยสามารถเล่นอังกะลุงได้นะคะจากที่ไม่อยู่ไม่นิ่งไม่สบตาอะไรเลยนะคะแล้วก็ไม่สื่อสารเสร็จแล้วก็คุณครูที่โรงเรียนก็พยายามช่วยกันจนสามารถที่จะสื่อสารได้แล้วก็เขย่าอังกะลุงได้อย่างไพเราะนะคะก็นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เรารับเข้าไปเป็นการเรียนร่วมในอนุบาลก็จะมีเข้าไปแทรกห้องละคนสองคนนะคะแล้วก็จะมีบัดดี้ก็คือนักเรียนปกติเป็นตัวอย่างจนระยะหลังคุณครูก็เลยแทรกทุกชั้นเรียน แล้วก็มาเป็นเรียนร่วมกับในระยะหลังเนี่ยมัธยมคุณครูขยายถึงมัธยม1ถึงมัธยม6อันนี้มัธยม1ถึงมัธยม6เนี่ยขณะนี้ที่ทำกันอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเด็กพิเศษทั้งหมด
ก็ฟังดูแล้วก็น่าภูมิใจนะคะเพราะว่าต้องใช้ความพลังเยอะแล้วก็ใช้ความทุ่มเทแล้วก็ต้องใจรักกับเด็กกลุ่มนี้จริงๆเลยนะคะอาจารย์
คุณผู้ชมครับ การศึกษาอาจไม่จำกัดเฉพาะแค่ในห้องเรียน แต่เราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากธรรมชาติได้ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้สนับสนุนสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดกิจกรรมการศึกษานอกกรอบ ให้เยาวชนได้มีโอกาสสัมผัสธรรมชาติใต้ท้องทะเล ภายใต้โครงการ เปิดโลกมรดกทะเลไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมุ่งเน้นปลูกฝังการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ให้กับโรงเรียนที่ขาดโอกาสในทุกภูมิภาคของประเทศไทย ซึ่งจัดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2553 ถึงปัจจุบันมีเยาวชนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 900 คน โครงการดังกล่าวจะส่งผลให้เยาวชนไทยได้เรียนรู้ระบบนิเวศทางทะเล และระบบนิเวศชายฝั่ง ตลอดจนนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ มาร่วมกันสร้างเครือข่ายอนุรักษ์มรดกทางทะเลไทยให้สวยงามและสมบูรณ์สืบไปครับ
ซึ่งเราอยากให้ เยาวชนซึ่งเป็นกำลังสำคัญในอนาคตได้รับรู้ว่าทะเลไทยมันสมควรที่จะรักษาร่วมกันทะเลไทยไม่ได้เป็นสมบัติของคนที่อยู่ใกล้ทะเล หรือคนที่อยู่ติดกับทะเล แต่ทะเลไทยเป็นสมบัติของคนไทยทั้งประเทศนะครับ
เขาไม่ค่อยได้สัมผัสกับทะเล ซึ่งเป็นโครงการที่ให้โอกาสนักเรียนได้สัมผัสกับทะเลได้รู้จัก ทักษะการว่ายน้ำการดำน้ำดูแนวปะการัง ซึ่งตรงนี้จะเป็นประโยชน์ให้เด็กครับ
ค่ะหนูมาโครงการเปิดโลกมรดกทะเลไทยนะคะ สามารถทำให้หนูเนี่ยได้รู้ถึงคุณค่าของทะเลมากขึ้น ค่ะเราสามารถที่จะบอกเพื่อนๆในโรงเรียน และสามารถตั้งชมรม เกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์น้ำหรือการอนุรักษ์ท้องทะเลของเราค่ะ
นอกจากนั้น ปตท.สผ.ได้ขยายเครือข่ายเยาวชนอนุรักษ์ทะเลไทยไปในทุกพื้นที่ โดยปตท.สผ.ได้สนับสนุนการจัดตั้งห้องเรียนธรรมชาติทางทะเลประจำโรงเรียนขึ้นประมาณ 31 โรงเรียนทั่วประเทศ โดยปี 2558 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่อเป็นห้องสมุดทะเลสิรินธรอีกด้วยครับ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
ท่านผู้ชมคะเราก็ได้ฟังจากคุณหมอแล้วนะคะ ว่าการวินิจฉัยเด็กเป็นออทิสติกนั้นจะต้องวินิจฉัยอย่างไรและสาเหตุเป็นอย่างไรรวมถึงการรักษารวมทั้งการได้รับการศึกษาของเด็กประเภทนี้นะคะ ว่าจะสามารถเรียนร่วมหรือเรียนแยกค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาฟังกันว่า พ่อแม่ของเด็กนั้นจะต้องดูแลเด็กอย่างไร และน้องที่ประสบความสำเร็จนั้นเขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรบ้างค่ะ ติดตามชมกันค่ะ เรามาฟังประวัติของน้องแชมป์บ้างดีกว่า มาพูดถึงนักสู้คุณแม่ยอดนักสู้ดีกว่าค่ะว่า น้องแชมป์อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณแม่
ตอนนี้น้องแชมป์อายุ 26 ค่ะ
26 แสดงว่าก็
ค่ะ
20 กว่าปีมาแล้วที่คุณแม่
ประมาณ 23 ปีค่ะ
23 ปีนะคะคุณแม่ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าครั้งแรกที่เรารู้เรารู้สึกยังไงและเราดูแลน้องแชมป์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ครั้งแรกที่คุณแม่รู้ว่าแชมป์เป็นเด็กออทิสติกนะคะ รู้สึกเสียใจมากว่าลูกเราเป็นอะไรเนี่ยทำไมลูกเราไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ แล้วเราก็เอาน้องแชมป์เนี่ยตั้งแต่ตอนยังไม่3 ขวบเนี่ยตะเวนหาหมอทั่วกรุงเทพเลยค่ะ ทุกโรงพยาบาล หมอก็จะพูดว่าเด็กพูดช้าคุณแม่ไม่ต้องห่วง เราก็เอ๊ะมันชักช้า คือเรามีญาติรุ่นนี้อยู่ 3-4 คนใช่ไหมคะ เด็กพวกนั้นจะพูดแล้ว แต่เจ้านี่ก็ยังออแอแอพูดภาษากะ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 อะไรของเขานะคะ เราก็เครียดนะคะ จนกระทั่งไปเจอลูกศิษย์ของป้าหมอที่ชลบุรี ชื่อคุณมุกดานะคะ เราก็เอาเขาฝึกพูด เราก็เอ๊ะหมอเขาฝึกอะไรของเขาเนี่ย จุดเทียนให้ลูกเราเป่าเทียน เป่าเทียน 15 นาทีจ่ายละ500เอ๊ะบางทีไปก็กกกกกเขาจะสอนให้พูด ให้เด็กออกสำเนียงนะคะกอไก่เงี้ยแต่ก็กกกกหนึ่งก็500ขอก็500คุณแม่จดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ แต่ก็ยังคือแต่พอเรากลับมาบ้านเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าแค่นั้นไม่พอเราไอ้15 นาทีอ่ะ คุณแม่ก็มาจุดเทียนแล้วก็ให้เจ้าแชมป์เป่าเป่าอย่างที่หมอทำเนี่ยเพราะเราจะรู้ว่ามันเป็นอะไรที่ว่าต้องลมออกจากปากใช่ไหมฮะให้เด็กมีแล้วก็ทำทุกครั้งเราทำอะไรเนี่ยคุณแม่กับพี่เลี้ยงก็จะเข้าไปดูไปสังเกตการหมดหมอให้ทำอะไรกลับมาบ้านทำต่อเพราะเรารู้ว่าเด็กพวกนี้จะต้องอาศัย เวลาต่อเนื่องนะคะไม่ใช่หยุดไปเลยหลังจากนั้น คุณแม่ก็ ไปน้องแชมป์ถูกส่งเข้าไปเรียนร่วมกับเด็กคนอื่นที่ยุวะจนกระทั่งดีขึ้นป้าหมอก็บอกว่าอ้าว คุณแม่ส่งไปเรียนโรงเรียนปกติได้แล้วนะคะคุณแม่ก็ให้ไปเรียนที่อนุบาลชลบุรี ไปเรียนอยู่ได้ประมาณ6 เดือนเราดูแล้วเขาไม่ได้สนใจลูกเราเลยเพราะเขาไม่รู้ออทิสติกคืออะไร นะคะคุณแม่ก็มีความรู้สึกว่าเสียเวลามากเลยที่อยู่ที่เนี่ยนะคะก็มาหาป้าหมออีกปรึกษาท่านอยู่ตลอดว่า จะเอายังไงดีจะส่งแชมป์ไปที่ไหนป้าหมอก็บอกสมทวินเอาละสมทวินก็สมทวินทีนี้คุณแม่ออกรถเลยค่ะคันหนึ่งนะคะลำบากก็ต้องทน คนขับรถ1คนพี่เลี้ยง1คนประกบแชมป์นะคะ ไปสมทวินตี 5ตอนนั้นเราอยู่พัทยา ค่ะ ฮัลโหลค่ะตอนนั้นเราอยู่พัทยาจากพัทยามาสมทวิน ตื่นตั้งแต่ตี 5ค่ะ ต้องช้อนแชมป์ออกจากเตียงทั้งหลับๆอย่างนั้นแหละเตรียมทุกอย่าง อาหารแต่งตัวในรถเพื่อที่จะมาถึงสมทวินเราทำอย่างนี้อยู่7 ปีค่ะ เราก็ทำแบบนี้เวลาแชมป์ขึ้นชั้นจากป.1 มาป.2 มาป.3 ทุกครั้งที่จะขึ้นชั้นคุณแม่ต้องไปที่โรงเรียนทุกครั้งไปคุยกับอาจารย์ ว่าแต่ละท่านว่าลูกเราอาการเป็นอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะช่วยขอความกรุณาดูแลเขาด้วยเป็นพิเศษแต่กันนั้นคุณแม่ก็ ยังไม่ค่อยไว้ใจเพราะคุณแม่จะไม่ปล่อยวางพี่เลี้ยงไม่ต้องกลับบ้านเฝ้าอยู่ตรงนั้นกับคนขับรถ เพราะฉะนั้นทั้งพี่เลี้ยงทั้งคนขับรถจะเฝ้าแชมป์จนกระทั่งกลับบ้านกลับถึงพัทยา 2 ทุ่ม เป็นอย่างนี้ค่ะ7 ปี พอตั้งแต่อนุบาล2อนุบาล3จนถึงป.6 นะคะ หลังจากนั้นน้องแชมป์พูดว่าคุณแม่ครับผมไม่อยากเรียนกรุงเทพรถมันติด เขาก็มาพูดกับเราแล้วมันก็ยังรู้จักพูดเนาะ เอาไงดีคุณแม่ก็เริ่มหาโรงเรียนนะคะโรงเรียนในชลบุรีทั้งหมดจนกระทั่งเขาจบม.6 ก็คิดว่าเขาคงไม่เรียนแล้วนะคะแต่มามองดูเอ๊ะนี่มันก็ยังเรียนได้เนาะปรึกษากันน้องแชมป์ไหวไหมลูกแม่อยากให้เรียนเหรอเขาจะพูดแม่ให้เรียนเหรอครับอยากให้เรียนไหวไหม ไหวครับไหวไปเลย ปริญญาตรี ไอทีคือเด็กออทิสติกเนี่ยเขาจะมีจุดเขาจะเก่งอะไรในบางเรื่องเราลองดูนะคะลูกของเราทุกคนเนี่ยที่เป็นออทิสติกเขาจะมีจุดอะไรเด่นๆของเขาคุณแม่ก็พยายามหาว่าน้องแชมป์มีจุดเด่นอะไร หาทุกอย่างจนกระทั่งมารู้ว่าเก่งคอมพิวเตอร์คุณแม่ก็ส่งเรียนเลยค่ะ น้องแชมป์เนี่ย23 ปีที่ผ่านมาไม่เคยหยุดเรียน ไม่เคยเลยแม้กระทั่งเด็กคนอื่นปิดเทอมน้องแชมป์ไม่เคยปิดคุณแม่จะหากิจกรรมมีเรียนพิเศษมีเรียนวาดรูปแม้แต่พาไปร้องเพลง ทำหมดทุกอย่างเพราะเรารู้ว่าเด็กพวกนี้นะคะถ้าขาดการดูแลอย่างต่อเนื่องเด็กจะกลับมาที่ศูนย์พอจบปริญญาตรีเนี่ย คุณแม่ก็คุยกับเขาอีกโทรไหวไหมลูก เอาแม่ให้เรียนเหรอเขาจะพูดงั้นแม่ให้เรียนเหรอให้เรียนหนูไหวไหมไหวอ่ะงั้นต่อเลยปริญญาโทนะคะก็เรียนกันมาจนจบ ฝ่าจะจบได้คุณแม่ก็เหนื่อยแทบแย่เหมือนกันนะคะเพราะว่าทราบใช่ไหมคะปริญญาโทต้องทำทีสิส อะไรที่น้องแชมป์ทำแล้วติดขัดคุณแม่ก็ต้องเริ่มไปหาอาจารย์ที่โรงเรียนเก่าอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยมาช่วย ช่วยทุกอย่างค่ะเราต้องช่วยถ้าไม่ช่วยไม่จบ นะคะแต่ว่าช่วยเขาก็ต้องให้เขาเข้าใจในวิชาที่เขาทำด้วยเพราะเขาจะต้องไป present งาน นะคะเขาก็ present ได้เวลามีการบ้านหรือมีรายงานคุณแม่จะเป็นตัวตั้งตัวตีเลยเพื่อนๆมาทำที่บ้าน คุณแม่จะเสียสละทุกอย่าง เราจะให้ลูกเราไปหาเขาคงไม่ได้อะค่ะคงต้องให้เพื่อนๆนะคะรับส่งเลยมาทำที่บ้านแม่ นะคะแม่ก็จะนั่งเฝ้างั้นแหละทำไปแม่ก็นอนเฝ้านั่งเฝ้า2 วัน 3 คืนอะไรเนี้ยนะคะจนผ่านไปด้วยดีเพิ่งรับปริญญาไปเมื่อเดือนที่แล้ว ค่ะ ก็ ในฐานะที่เป็นแม่นะคะของแชมป์ก็อยากจะให้คำแนะนำกับผู้ปกครองทุกคนที่มีลูกเป็นออทิสติกนะคะว่า ต้องอดทนค่ะเข้มแข็ง ระยะทางยังอีกยาวยาวมากค่ะแล้ววันนั้นเมื่อเด็กของเราสำเร็จถึงวันนั้นเราจะภูมิใจในตัวของเขามากและทุกคนรอบตัวเราก็จะยกนิ้วให้เราว่าเยี่ยม นะคะซึ่งคุณแม่ผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วทุกวันนี้ ญาติพี่น้องทุกคนก็ดีใจกับเรานะคะว่าโอ้แม่มันนี่เก่งเนาะ ทำมาถึงวันนี้ เราผ่านอะไรมาเยอะอะค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ทุกคนต้องสู้นะคะคุณแม่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องยกนิ้วให้คุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับน้องแชมป์หน่อยนะคะ เพราะว่าคุณแม่พูดแทนน้องแชมป์หมดเลยน้องแชมป์ได้แต่พยักหน้านะคะ คราวนี้ต้องให้น้องแชมป์พูดบ้างนะคะ น้องแชมป์รู้สึกจำได้ไหมคะที่ป้าหมอเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนน้องแชมป์กลัวอะไร แล้วก็มาเรียนที่สมทวินจำอาจารย์อรทัยได้ไหมว่าเป็นยังไง แล้วก็ที่คุณแม่พูดเนี่ย
จำได้ครับ แล้วก็เชื่อฟังจากแม่และอาจารย์ป้าหมอรวมถึงอาจารย์อรทัย แล้วก็ตั้งใจ ฝึกฝนโดยไม่ท้อถอยนะครับขณะนี้ที่สามารถทำงานด้วยตัวเองในการดำรงชีวิตและต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นะครับ
เก่งมากเลยนะคะ ก็ได้ขนาดนี้เราก็ต้องภูมิใจเป็นธรรมดานะคะ อาจารย์คะ อาจารย์หมอคะ คืออย่างนี้ค่ะ เรากว่าเราจะทำได้ถึงขนาดน้องแชมป์อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
คือเด็กออทิสติกแต่ละคนก็จะมีอาการที่ไม่เหมือนกัน แม้ว่าอาการบางอย่างจะซ้ำๆกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีที่น้องแชมป์ได้ขนาดนี้เนี่ย อาจารย์คิดว่าส่วนประกอบอะไรบ้างที่ทำให้น้องแชมป์ประสบความสำเร็จ ครูหมอพ่อแม่และสิ่งที่ติดตัวกับเด็กมาด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ค่ะ ก็เกี่ยวเนื่องกันนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยทำได้อย่างของคุณแม่น้องแชมป์นะคะคือต้องสู้อ่ะสู้แล้วก็ คือคุณแม่เมื่อกี้นี้มีนักข่าวถามป้าหมอว่า คือตอนนี้ป้าหมอก็แก่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อป้าหมอทิ้งคนไข้เนี่ยป้าหมอเคยทิ้งคนไข้ไหมป้าหมอบอกว่า ป้าหมอไม่ทิ้งนะนอกจากคนไข้จะทิ้งป้าหมอเองนะคะแต่ถ้าเมื่อตราบใดที่คนไข้ไม่ทิ้งป้าหมอป้าหมอก็สู้ให้ตลอดนะคะเพราะคุณแม่น้องแชมป์และครอบครัวน้องแชมป์ไม่เคยทิ้งป้าหมอเลยนะคะจนปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังมาติดต่อน้องแชมป์ยังต้องทานยานะคะเพราะว่าน้องแชมป์มีเรื่องของคลื่นสมองผิดปกติตั้งแต่เล็กและคุณแม่จะเชื่อฟังตลอดไม่เคยเลยที่ว่าจะไปลดยาเองคือเชื่อตลอดว่าหมอให้ทำยังไงก็ทำตามให้ฝึกอะไรก็ฝึกตามอยู่ตลอดนะคะมันจะเห็นว่า เด็กของเราเนี่ยค่ะคือที่อยู่ได้ทำงานได้จนบัดนี้เนี่ยอยากใช้คำว่ายิ่งรู้จักเขาเนี่ยเรายิ่งรักเขามากขึ้นนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ซื่อใสบริสุทธิ์คือหมอยังมานั่งคิดตอนนี้เนี่ยนะคะจากที่เราทำงานมานานเนี่ยบางครั้งเนี่ยการที่เราส่งเสริมให้เด็กของเราเนี่ยเรียนขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยเขามีความสามารถนะแต่ว่าทำให้เขามีกังวลและมีความทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรได้ที่ทำให้เขาอยู่ในโลกนี้ในสังคมนี้ยังมีความสุข ตามความสามารถของเขาที่ไม่ต้องที่จะไปต้อง ให้เขาเรียนไปไกลสูงหรืออะไรเนี่ยนะเพราะบางทีเนี่ยเรียนจบไปสูงๆแล้วเนี่ยหางานทำค่อนข้างยากนะคะจะไม่มีความสุขนี่อย่างที่อาจารย์อรทัยทำเนี่ยหมอคิดว่า น่า จะช่วยได้ก็อีกระดับหนึ่งแต่ถ้าเผื่อว่าใครที่สามารถที่จะเรียนต่อไปได้แล้วเราเห็นว่าเขาไม่ทุกข์นักเขามีความสุขในการเรียนซึ่งตอนนี้เนี่ยของหมอมีอยู่คนหนึ่งเรียนวิทยาศาสตร์เคมีจุฬาจะจบปริญญาเอกจบแล้วปีนี้เนี่ยนะแต่เขาเรียนอย่างมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ให้เขาเรียนแล้วก็มีความสุขแล้วก็ได้งานทำแล้วด้วยนะซึ่งอันนี้เราก็จะสนับสนุนแต่ว่าเขาก็จะมีปัญหาทางอารมณ์ซึ่งเขาไม่ทิ้งป้าหมอไงเขาก็จะมาหาป้าหมอเราก็จะบางทีเราให้คำปรึกษาไปนิดนึงเขาก็เข้าใจแล้วนะคะเพราะว่าเหมือนกับ การที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กันมาตั้งแต่เล็กแล้วก็พูดอะไรจะเข้าใจกันง่ายนะคะเมื่อก็คิดว่าเราจะไม่ไปพูดเข้าเรื่องการเรียนต้องเรียนให้ได้ต้องเรียนให้หนักแม่หมอคิดว่าอายุของเด็กเนี่ย ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเข้าเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปมันศักยภาพตอนนี้เนี่ยเขาอายุแค่นี้เรียนได้ระดับนี้เนี่ยเราก็ควรจะให้ไปตามนั้นจะดีกว่านะคะค่ะ
ท่านผู้ชมคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่จะพัฒนาเด็กออทิสติก ให้สู่มหาบัณฑิตปริญญาโท หรือว่าก้าวสู่สังคมประสบความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นค่ะต้องอาศัยความร่วมมือกันระหว่างครูหมอพ่อแม่ และที่สำคัญนะคะ สถาบันครอบครัว และสังคมเราค่ะ ที่จะยอมรับให้พวกเขาเข้ามาอยู่ร่วมกับเราอย่างปกติสุข และก็ไม่แบ่งแยกค่ะ กลับมาพบกับรายการสถานีความคิดได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ